นี่นะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ พี่ๆ นี่นะคะ อันนี้ต้นที่สาม
เปลี่ยนทรง
นี่นะคะ น้องคนที่ห้าจ้า ใบใหม่นะ นี่ใบ นี่จ้าต้นที่
ต้นนี้ลูกทับทิมค่ะ
อ่ะ สวยอ่ะ ต้นนี้คือแถม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี บ้านสวนแฟนฟินนะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านพี่เหมียวนะคะ ไม้เหลือน้อยแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวมาฟังพี่เหมียวเปิดโปรก่อนวันคริสต์มาสกันเลยนะคะ พี่เหมียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว ลองว่ามาสิ
วันนี้
ยังไง
เอาไม้ดำแล้วก็เข้าแดงเข้าชมพูค่ะ ต้อนรับคริสต์มาสค่ะ
ต้อนรับคริสต์มาส
ต้องเป็นสีแดง
<laughs> ได้ได้ได้ เอฟ ซี รออยู่เลยพี่เหมียว แล้วไม้เหลือน้อยแล้วอ่ะหมดแล้วนะ
แล้วรอบนี้จะราคาสูงกว่าทุกทุกรอบนิดนึงเพราะว่าเป็นไม้ที่เข้าสีหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ เก็บเก็บไว้หลังบ้านแหละ ดูแล้วเนี่ย <laughs> พี่เหมียวมีกี่ต้นวันนี้
ใช่ ไม่หวง วันนี้มีแค่สิบสองต้น แล้วก็อีกต้นหนึ่งนี่คือ
จ้ะ
พิเศษสำหรับคนที่เหมาหมด
ไม่มีเหมาหมดด้วย มีโปรเหมายกโต๊ะ
เพราะว่าสวยทั้งโต๊ะอะค่ะ
อ้าว เดี๋ยวเรามาว่ากันทีละทีละต้นก่อนไหม แต่คือคือโต๊ะนี้ทั้งหมดเนี่ย ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
เปิดเท่าไหร่คะ
เปิดที่ สองพันห้าร้อย บาท
อ่านะ
รวมส่งนะคะ
จ้ะ ทุกต้น สองพันห้าร้อย บาท รวมส่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่หนึ่งกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ โอ้โห พี่เหมียวเอ้ย
อันนี้จะเป็นกระถางแปดนิ้วอะค่ะ
ค่ะ
ต้นต้นนี้เลี้ยงนานนะคะ
เลี้ยงนานใช่ไหม
บางบางตอนเล็กๆเขามีบางใบเผือกอะค่ะ คือเข้าถ้าเกิดว่ารอดมาก็เป็นแดงหมดเลย
อืมเดี๋ยวฝนหมุนให้ดูนะ นี่นะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ พี่ๆ นี่จ้ะ ต้นที่หนึ่งนะ ชัดเจนเนาะ ต้นที่สองนะคะ อันนี้ใบใหม่
ที่สองก็เริ่มเข้าชมพูแล้ว
อืม นี่ค่ะ
ชมพูเข้มๆนิดนึง
ใช่ใช่กระดูกเขาจะประมาณนี้เลย ต้นที่สอง ฟอร์มนี้ค่ะ มาต้นที่สาม
ต้นที่สามก็
นี่เนาะ
เข้าสีชมพูสีแดงเนี่ยค่ะ แต่ว่าใบมีตำหนินิดนึงนะคะ ขอคนรับได้นะคะ
ค่ะ แต่ด่างทุกใบอ่ะ พี่เหมียวด่างทุกใบเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ต้นที่สาม อ่า มาต้นที่สี่
ต้นที่สี่ก็เริ่มแดงแล้วค่ะ นี่ใบสุดท้าย
ค่ะ นี่ใบสุดท้ายของเขา อ่า ฟอร์มน้องที่สี่จ้ะ อ่า มาห้า
ต้นที่ห้า
ห้าใบกลมหน่อยนึงนี่ ไม่หน่อยนะ ใบสวยเลย
ใบเริ่มกว้างขึ้นนะ
ค่ะ
เริ่มเปลี่ยนทรง
นี่นะคะ น้องคนที่ห้าจ้า
ต้นที่หก
ต้นที่หก อืม ใบใหม่นะ นี่ใบเดิมเขา
แต่ใบใบใหม่อาจจะมีปัญหาตรงนี้นิดนึงเพราะว่า ย้ายที่
ปลายมัน อ๋อ นี่นะคะ อ่า
ต้นนี้คือสวยมาก เขาจะเป็นสีแปลกๆนะคะ
จ้า นี่ต้นที่เท่าไหร่
จะออก น้ำตาลส้ม
แปดต้นที่แปดเนาะ
ต้นที่เจ็ดค่ะ
อ่าเจ็ด <laughs> ต้นที่เจ็ดนะคะ
ต้นที่เจ็ด
เนี่ยด่างแบบ ฝอยๆเนาะ ค่ะออกน้ำตาลส้มค่ะ อ่า
ต้นที่แปด มีใบ
ต้นที่แปด
ใบรอง
นี่จ้ะต้นที่แปดยอดใหม่
ยอดใหม่อาจจะมี
มาแล้ว
แมงกินนิดนึง
นิดนึงนะค่ะ ต้นที่แปด
ต้นที่เก้าอันนี้เป็นเขาเป็นไม้ดำอะค่ะ
อ่ะ ค่ะ
แต่ว่าเหมือนจะเข้าสี
กำลังเข้าค่ะ
เข้าสีคล้ายๆต้นที่เจ็ดอะค่ะ
อืม โอเค
มีมีอีกต้นหนึ่งไอ้ใบใหม่เขาจะเป็นสีแดงเข้าสีแดง
คือเข้าแล้วใช่ไหม
ต้นใช่แต่ว่าต้นนั้นไม่ได้ขาย
ค่ะ
ต้นนี้ลูกทับทิมค่ะ
อ่ะ ลูกทับทิม
ต้นนี้เป็นเป็นไม้ยอดนะนะคะจะมีตำหนินิดนึงตอนยกยอด
ค่ะ อ๋อ
อันนี้คิดสองพันห้าพอเพราะว่าได้ได้ลูกเขาแล้ว
ไม่มีผลเนาะ สองพันห้านู่นอะ โอ้ต้นใหญ่กว่าทั้งกลุ่มเนี่ยต้นใหญ่สุดเนี่ยต้นเนี้ย
พอดีอาจจะตอนแรกเขาฟอร์มกระชับนะคะ
ค่ะ
คอมแพคแต่ว่า น่าจะใส่ปุ๋ยเยอะไปนิดนึง
<laughs> ยืดเลย
ว่ายืดแล้วก็ไว้ที่ร่มปกติเขาจะสีชมพูเลยนะ
ค่ะ เนี่ยใบเก่าเขา ใบเก่าเขาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ตัวใหม่
นะ
อ่า
มีปัญหานิดนึง
ค่ะ อ่า
ต้นที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดค่ะ
ก็จะเป็นไม้ดำๆใบแข็งค่ะ
ใบใหม่
ใบแข็ง
อืม
ฟอร์มสี่สิบห้า แต่ว่าจะก้านยาวนิดนึง
ดูสิ ค่ะ ฟอร์มสวย สุดท้าย
ก็จะเป็นด่างสามสีเริ่มเข้าชมพูแล้วค่ะ
นี่นะคะ ยอดก็คือกระดูกเขาม่วงแล้วแหละ
ค่ะ แล้วต้นนี้ก็คือ
ไม้รอสี อ่ะ
เปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะรากทะลุแล้ว
อุ้ยลากยาวเลย อ่ะค่ะ
ใบแข็งมาก แล้วก็
อ่ะ ปิดท้ายด้วย นี่ค่ะ ออกแบบชมพูอ่อนๆ เขาเรียกลายอะไรพี่เหมียว ตัวนี้คือเหมือนเหมือนแบบฉลับไหมลายฉลับเนาะภาษาไม้ไหม
<laughs> ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
<laughs> เออสวยอ่ะ ตอนนี้คือแถม
แถมสำหรับคนที่ซื้อเยอะหรือเหมาหมด
เหมาทั้งหมดหรือซื้อเยอะนะทุกคนนะ
<laughs> ซื้อเยอะหน่อยนึงซื้อหลายหลายต้นก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่เหมาหมดก็จะแถมให้
อ่า ค่ะ ถ้าถ้าเหมาหมดทั้งโต๊ะล่ะ ที่พี่เหมียวเกริ่นไว้
เหมาหมดทั้งโต๊ะเหรอ
อืม
เหมาหมดทั้งโต๊ะนี้ขายต้นละสองพันห้า
ค่ะ
ทั้งหมดสิบสองต้นรวมของแถมด้วยเป็นสิบสามขายอยู่สองหมื่นห้าพอค่ะ
สองหมื่นห้า
จัดส่งให้ฟรีค่ะ
จัดส่งฟรีอีกต่างหากทุกคน ยกโต๊ะ แล้วถ้าเขตโคราช ถ้ามายกขึ้นรถไปเลยก็ลดได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้แล้วกันค่ะ
ทุกคน อ่าได้อีก
อ่า ถ้ามาถึงสวนเดี๋ยวเดี๋ยวแถมไปให้อีก
โอเค วันนี้โปรโมชั่นคริสต์มาสอีฟ
ค่ะ
นะ พี่เหมียวก็ฝากฝากช่องทางการติดต่อเป็นเบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์เก้าห้า ค่ะ
ค่ะ
แปดแปดสอง สามเก้าเจ็ดหก add ไลน์ได้เลยนะคะ
ค่ะ โอเค หน้าร้านอยู่ที่ไหนเนาะ
หน้าร้านอยู่สวนด่านเกวียน
ที่เดิม
นครราชสีมาค่ะ
ค่ะ ทุกคนติดตามพี่เหมียวนะคะ
โซนท้ายสวนนะคะ มีหลายร้านค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่เหมียวจ้าสวัสดีค่ะพี่เหมียว
อ่า